1 2 3 4 5 พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้คณะสงฆ์วัดบ้านเขาบ่อนำเอา กล้วยนะครับ และก็ข้าวกล่องนะครับ ที่แม่ขาวแม่ชีทำนะครับ มาแจกนะครับญาติโยมนะครับ ให้พระอาจารย์สมุทัยหลวงปู่เชื่อมนะครับ เป็นตัวแทน นะครับ ไม่รู้โยมจะอยู่หรือเปล่าแต่อากาศร้อนเหลือเกินนะครับแดดร้อนนะครับ
เขาอยู่ ไปใส่เบิดเนาะเห็นนี่เนาะมีเงินไปใส่เนาะ
เที่ยงกว่าๆนะครับ ตอนนี้นะครับ 13:03นะครับ
ไปบ้านเนาะ เอาย้ายมา หลวงพ่อมันมาเยี่ยมหลวงตามันมาเยี่ยม เอามานั่งอยู่
คุณแม่ยายไว้นะครับ ที่ใส่บาตร ทุกวันทุกวันนะครับเมื่อตะกี้นะครับ
ไว้ให้น้องหน่อยนะ
คุณยาย คุณแม่เตียนพรหมปุภานะครับ อันนี้เป็นคุณยาย ไว้นะครับ ที่ใส่บาตรตอนเช้าๆนะครับ ให้แก่ครูบาอาจารย์นะครับ คุณแม่วันไว้นะครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหนึ่ง สองหันอุ้ยเอาผ่าลงนี่ดีเนี่ยเพราะว่าออกทั่วโลกได้นี่ ปูปูปู
ไปใส่เสียในเจ้าน้อยในแม่ง
เออเมียนเหรอเนาะ เทเดียทายทั่วโลกได้นี่เนาะนะครับ คุณยายยังรู้ระเบียบนะครับ เด้อ เด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตาให้แม่ขาวแม่ชีนะครับทำ นะครับ เส้นมีนะครับผม ด้วยกล้วยนะครับมานะครับ แจกให้แก่ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อด้วยดีตลอดมานะครับ เด้อนะครับอ้าวเสร็จแล้วเด้อ นี่นะครับไดโยม ผู้ช่วยนพดลนี่นะครับ เป็นโชเฟอร์เป็นผู้ให้บริการทุกอย่างนะครับ กำลังปูเสือปูสารให้ ครูบาอาจารย์นั่งนะครับหลวงปู่บุญเชื่อมนะครับ ไม่ได้เก่งแต่เก็บเห็ดอย่างเดียวเด้อวันนี้มาอนุเคราะห์ผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยนะครับ เด้อ มาถึงบ้านคุณพ่อใหญ่ปุ้ยบุตรจันทร์นะครับ เป็นโยมบิดาของ พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับ วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ เพิ่งจะมองเห็นพ่อใหญ่นะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่ไม่รู้จะมองเห็นครูบาอาจารย์หรือเปล่านะครับนี่นะครับหลวงปู่บุญเชื่อมปุญญาทโลนะครับ แล้วก็พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเกาบอนะครับ อาจารย์ใหญ่ในห้องกรรมฐานนะครับ โดยความช่วยเหลือของโยมนพดลนะครับนี่นะครับ ผู้ช่วยดลนะครับ เด้อได้นำเอาสิ่งของต่างๆนะครับ ให้แม่ขาวแม่ชีปรุงนะครับ เส้นหมี่นะครับ แล้วก็ กล้วยนะครับ มาอนุเคราะห์ญาติโยมนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เด้อ แดดร้อนนะครับ ไปถึงตรงไหนนี่ร้อนที่นั่นนะครับ มาถึงบ้านของโยมเลยนะครับ เด้อทั้งถ่ายวิดีโอทั้งไลฟ์สดนะครับ อยากได้ทั้งภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับ
ไปเนาะ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย
พ่อใหญ่ปุ๋ยบุตรจันทร์นั่น
พร้อมหรือบ่สิไปถ่ายภาพเด้อ
ผู้เฒ่าจังหวัดที่บ่ได้นั่งน้ำมันหลายหมองนะพ่อใหญ่หลาย
อืม
เอากล้วย
โอ้ให้ยับไปที่เยียงให้กล้องได้ถ่ายในเด้อบ่โอ้สาธุสาธุเอารับน้ำครูบาอาจารย์เด้อบัดเด้อ
รับ
สาธุอายุยืนยาวเด้อสุขภาพแข็งแรง
กินแล้วก็ให้มีเหี่ยมีแห้งแข็งแรง
แข็งแรงเด้อนี่นะครับโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับเป็นโยมพ่อของพระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับแห่งวัดป่าธรรมวิเวกนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนู่นนะครับ เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ นะครับโยมพ่อใหญ่ยังมาส่งอยู่นะครับนู่นนะครับ โอ้สุขภาพแข็งแรงดีเหลือเกินนะครับ เด้อนะครับ <laughs> ระหว่างผู้ที่พูดไม่อยู่นี้กับพ่อใหญ่นี่ไม่รู้ว่าใครจะแข็งแรงกว่ากันนะครับ <laughs> กำลังหายาดมอยู่นะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับ โอ้อยู่กับลูกกับหลานไป120 ปีนู่นเด้อ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อพ่อใหญ่เด้อ นี่นะครับโยมให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าพ่อใหญ่ผูพ่อใหญ่ผุยนะครับเป็นโยมคนแรกๆนะครับที่พาพระเดชพระคุณหลวงตาออกมาวัดบ้านเก่าบอนะครับ1 2 3 4 5มาถึงบ้านนะครับของพ่อใหญ่แจ้งก่อบุญนะครับ เด้อนี่นะครับปู่หลวงปู่บุญเชื่อมนะครับกำลังเตรียมของนะครับ เป็นข้าวกล่องที่แม่ขาวแม่ชีนะครับเตรียมเมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็กล้วยนะครับ1 หวีนะครับ เด้อไปถวายมอบให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับโดยปกติจะทำแบบนี้นะครับ ไปอนุเคราะห์ญาติโยมนะครับที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ แต่ว่าด้วย <laughs> อาจจะสุขภาพเหมือนกันนะครับไม่ค่อยดีก็เลยให้ลูกศิษย์ลูกหานี่นะครับหลวงปู่นะครับเชื่อมกับพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อทำหน้าที่แทนนะครับ มีรูปหนึ่งนะครับมาไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับ โอ้กล้องก็ไม่เป็นใจนะครับเนี่ย แดดร้อนเหลือเกินนะครับ ได้ถ่ายแต่แดดร้อนนี่นะครับเนี่ย นี่นะครับ ช่วงบ่ายโมง 5 นาทีนะครับ มาอนุเคราะห์ผู้เฒ่าเด้อมื้อนี้เด้อ นะครับระหว่างผู้เฒ่ากับผู้หนุ่มนี่ไม่รู้ใครแข็งแรงกว่ากันนะครับ <laughs> กำลังหายาดมอยู่นะครับ <laughs> นี่นะครับกำลังใส่เสื้ออยู่นู่นนะครับ บุกมาถึงบ้านเลยนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ แต่ว่าด้วยอายุสังขารต่างๆก็ชราไปตามกาลเวลานะครับ คุณแม่สวัยนะครับผู้ที่เป็นต้นเสียงนะครับเสียงเทียนส่องธรรมนะครับ
ไปเงี้ยเพื่อนมันยังนวลจะไปแวะเงี้ยมันยังมีนวลอยู่บ่ ไปผมอยากไป
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหนึ่ง สองสามหันหน้ามาดูกล้องเหมือนกันเด้อครูบาอาจารย์ อ้าวสาธุสาธุ
สาธุ
พ่อใหญ่แก้วก่อบุญเนาะ
แจ้งก่อบุญครับ
พ่อใหญ่แจ้งก่อบุญ <laughs> โอ้ยต้องย้ำชื่อบ่อยๆนะครับเด้อสาธุอนุโมทนาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้ออยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเด้อ จะได้ไปในจุดหมายต่อไปนะครับนี่กำลังเตรียมก่อนนะครับ <laughs> มาในช่วงแดดๆนะครับ เด้อสงสัยบุญน้อยนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยให้บำเพ็ญบารมีพิเศษนะครับ มาตากแดดนุ่มกันนะครับ <laughs> ว่าแต่หลวงปู่จะไม่แข็งแรงไม่รู้ใครจะไม่แข็งแรงกว่ากันนะครับเด้อ นะครับไม่รู้จะเจอ โยมหรือเปล่านะครับคุณแม่นวลกับคุณแม่ตั้นนะครับ แม่นวลชัยธรรม ชัยพันธ์เนาะคุณแม่นวลชัยพันธ์นะครับ เด้อนะครับถ้ากัดจริงๆก็กัดพระอาจารย์สมุทัยนู่นเด้อนะ <laughs> เด้อนะครับ ไม่รู้ผู้เฒ่าผู้แก่จะรู้ตัวหรือเปล่านะครับว่า คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนำสิ่งของมา แจกให้แก่ผู้เฒ่านะครับ ต้องนั่งรอก่อนนะครับ นี่นะครับ คุณแม่ตั้นนะครับ คุณแม่ตั้นกับคุณแม่นวลชัยพันธ์นะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาให้คณะสงฆ์นะครับเป็นตัวแทน นะครับ เป็นตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ นะครับ
อันได้ยินแต่อันเขาว่า คนกูว่ามาเฮียนั่นไม่ใหญ่หลายหลายว่าสั่นแกว่ามันเลย
มีงานอย่างนอตีอ้าวรับน้ำพระอาจารย์เด้อสาธุสาธุ อันหนาวเบิ่งกล้องนั่นได้ย่ำทายเด้อ อันหนาวเบิ่งกล้องให้ได้เด้อ สาธุสาธุ เป็นซื้อว่างไดกับผู้นี้เฮ้ยนี่เรื่องมาเด้เนี่ย อ๋อ
มันว่าต้มจะตัวแล้วมันจะแซ่บบ่
ห่วย พระเดชพระคุณหลวงตานะครับต้องการอนุเคราะห์ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับก็เลยให้แม่ขาวแม่ชีนะครับปรุงเส้นหมี่ให้นะครับแล้วก็จัดการใส่กล่องนะครับข้าวกล่องนะครับ พร้อมด้วยกล้วยนะครับมา แจกให้แก่ญาติโยมนะครับได้อยู่ได้กินมีสุขภาพแข็งแรงเด้ออุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาไปนานๆนานๆเด้อ 1 2 3 4 5นะครับมาถึงบ้านต่อไปนะครับที่จะได้เอา นะครับกล้วยและ ข้าวกล่องนะครับไปมอบให้แก่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผู้อนุเคราะห์นะครับ <laughs> โยมที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับพระเดชพระคุณหลวงตาให้แม่ขาวแม่ชีนะครับปรุงนะครับ เป็นข้าวกล่องนะครับ แต่ว่าข้างในบรรจุด้วยเส้นหมี่นะครับ ทำเป็นเส้นหมี่นะครับ เมื่อเช้าก็ไปถ่ายวิดีโออยู่นะครับพระอาจารย์สมุทรไทยพร้อมด้วยหลวงปู่เชื่อมนะครับ มาทำหน้าที่แทนสงฆ์นะครับเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบอนะครับ แม่ไม่เยอะอ้วนบ่ครับนี่ครับ
แม่บุญยืน
ฮะ
แม่บุญยืน
แม่บุญยืนบ่เนี่ย โอ้ย
บุญยืน
แม่บุญยืนพุทธขิงนะครับ พุทธขินนะครับ แม่บุญยืนพุทธขินนะครับ เด้อนะครับ แต่ว่าแดดร้อนเหลือเกินนะครับ ไม่ได้เตรียมยาดมมาด้วยนะครับ
เยี่ยมผู้เฒ่าของตายเยี่ยมผู้เฒ่า
อ้าวหันหน้าไว้ทางกล้องจักหน่อยเด้อผู้เฒ่าเด้อ เอารับน้ำอาจารย์มันซะ รับน้ำปูมันซะ สาธุสาธุ อยากเทียในจักหน่อยแล้ว
มี
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับทำให้แม่ขาวแม่ชีทำเส้นหมี่นะครับและก็กล้วยมาฝากญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครอบครัวเดียวกันหมดสองหลัง
ลูกสาว